ฮายสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับวันนี้เรามาอยู่กับ Suestrom หรือว่า Invisible Woman นะฮะ passive ของนางนะ Invisible Woman น่าจะหายตัวได้ฮะ skill ติดตัวของเขา แล้วก็ skill space bar สองครั้งจะเป็นการ double jump เพื่อกระโดดใช่ไหมแล้วนางจะเข้าสู่สถานะหายตัวนะคร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน อุ๊ยหายตัว อย่าเพิ่งโอเค ละหายตัว เอาเจ็บเจ็บเจ็บ <laughs> โอ้ย
Extra health. Nice.
ผมว่าตัวนี้ work ตัวนี้ work อุ้ย เกือบแล้วกู อยู่ตรงมุมนี้น่าจะ work มากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นรอยต่อระหว่าง map นะ เฮ้ย ไม่มีคนเดินผ่านเลยเหรอ เอาจริงดิ สักหน่อยไหม สักหน่อยไหมนิดนึง สงสัยเราต้องไปป่วนสักหน่อย แต่ว่าเราจะป่วนห่างจากประตูนี้ไม่ได้นะ ในตอนนี้สิ่งที่เราต้องการ เฮ้ย โอ้โห จบละ โอ้ย เกือบแล้วกู โอ้เชี่ยละ อย่า อย่าทำแบบนี้ โอ้กูอยู่ตรงนั้นมาตั้งนาน เอ้า จบแล้วเฮ้ย เฮ้ย เราเจอเป้าหมายแล้ว
They look like they mean business.
หายตัว
Psionic burst!
What?
แม็กระแวง
Psionic burst!
อุ้ย อู้เกือบแล้วกู เอาติด โอ้ย <laughs> โดน โอ้ย อย่าทำเมียอย่างนี้
Psionic burst!
โอ๊ย เฮ้ยเขาไปทำร้ายเมียด้วย อุ้ยตอนนี้โอ้โห Suestrom มีครึ่งหนึ่งโอ๊ย
I can smell.
เฮ้ย แม่งเอ้ย
Now I see them.
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่า แล้วมันยิงด้วยนะเฮ้ยโอ้ยเอ้ย โดนอะไรตายอ่ะ วิ่งไปนัวด้านหลังนู่นนะ
The other team needs to eliminate 6 more players.
อย่า ทำแบบนี้ โอ้โหไม่คิดว่าจะ It's Globally time อัดหน้าขนาดนี้ เกือบตายแล้วไหมล่ะ ขออนุญาตอันนี้ขออนุญาต เพื่อที่ไม่โดน damage นะครับเราจะยืนอยู่ไม่ฝั่งใดก็ฝั่งหนึ่งจะยืนครึ่งๆกลางๆไม่ได้นะครับไม่งั้นเราจะโดน damage ของอีกมิติหนึ่งเพราะว่าเป็นประตูมิติเขาก็จะแบ่งแยกมิติกันไปเลย ถ้าอยู่ฝั่งนี้เราน่าจะโอเค เนี่ยเขาตีไม่ได้ฮะเพราะว่ามันอยู่คนละมิติเขาต้องเข้ามาอีกฝั่งหนึ่งถึงเขาจะเข้าได้ เฮ้ยเขา ulti เลยเหรอ โอ้ย ใครมันยิงวะ
Maximum! Maximum Pulse!
เอาแล้วเขาโดน ulti ไอรอนแมนฆ่าตาย ขอโทษนะลีดอันนี้ผมเล่นมา3แมตช์แล้วนะฮะเอามีคนเล่นซูเหมือนกันเอาแล้วคนที่เขาพิมพ์ด้วยใช่คนที่เขาพิมพ์ในแมตช์แรกที่ผมเล่นไม่คิดว่าจะได้มาเจอกันในที่แบบนี้ อันนี้คนนี้แหละคนนี้แหละผมจำได้เขามาลองบ้างฮะแต่เหมือนกำลังจะเจอศึกหนัก เอาเขา แม่งเอ้ยมันจะตีทำไมวะ
The other team needs to eliminate one more player.
เวนอม
We've got trouble. The other team needs to eliminate six more players. To eliminate six more players.
เฮ้ยโดน
We've got Psionic Surge.
อุ้ย
หายตัว <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
ครูเขาเปลี่ยนที่เหรอ
The other team needs to eliminate four more players.
เอ้าเฮีย เอานายไม่เนียนเลยอ่ะเพื่อน
No, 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 no. Wait, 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 wait.
ติดอะไรวะ ติดอะไร
ごめん、天内。俺は今、お前のために怒ってない。
ในมองติดเฮียอะไรวะ เฮ้ย แม็กซิมัมพัด
The other team needs to eliminate two more players. The other team needs
เกือบตายแล้วไหมล่ะ
one more player.
ฮายช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ เอา Suestrom ตายไปเลย โดน ulti วันด้าฆ่าตาย เป็นยังไงกันบ้างฮะสนุกกันหรือเปล่า คือคอนเทนต์นี้มันก็เป็นแบบคอนเทนต์เรื่อยเปื่อยอะมาแบบเอาสนุกหรือแบบไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดชอบก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนเกมMarvel Rivals นะ ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยเขาก็เล่นกันเยอะนะครับ ก็หลายๆประเทศแต่ช่วงเนี้ยผู้เล่นลดลงกันเยอะเลย เพราะอาจจะเป็น ไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะเป็นสมดุลตัวละครหรือเปล่า อันนี้ตัวละครต่างๆก็ถูกฮีโร่ต่างๆก็ถูกปรับไปเยอะเลยแบบอาจจะมีการ buff มีการ nerf หรือปรับเปลี่ยนเยอะแยะมากมาย ที่ผ่านมาตั้งแต่เกมเปิดเนี่ย ผมรู้สึกว่าเกมเขาไม่ได้เงียบเลยนะ ผมอยากมาแนะนำให้กับคนไทยทุกคนที่ อยากหาเกมเล่นนะ ตัวละครต่างๆเล่นง่ายเข้าใจง่าย ที่เหลือว่าเราจะเล่นให้มันเก่งได้ไหม นั่นก็คืออีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ผมยืนยันได้เลยว่า skill ของแต่ละตัวละครเนี่ยเข้าใจง่าย เราสามารถกดอ่านได้ในตัวเกมเลยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปเล่นในห้องฝึกซ้อมเรากด F1 นะครับ F1 เราสามารถอ่าน skill ของตัวละครได้ทั้งหมดเลยรวมถึง team up ก็ด้วยนะฮะว่า team up ของตัวละครในเกมนี้เนี่ยจะมีการผสมผสานความสามารถด้วยกัน อย่างเช่น ถ้าเกิดว่ามี 2 ตัวละครนี้ในทีมด้วยกันเขาจะเปิดความสามารถพิเศษก็คือ team up นะฮะเจฟจะสามารถเชื่อม symbiote ออกจากตัวเองกับเขาจะเชื่อมเป็นเส้นแล้วก็จะ heal กับเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเขามี team up ด้วยกันที่เกมเขาจัดไว้ให้เนี่ยจะได้รับความสามารถพิเศษอีกหนึ่งความสามารถที่จะเพิ่มขึ้นมา ซึ่งจะทำให้เกมมี mechanic หรือว่ามีอะไรให้ทำมากยิ่งขึ้นนะครับเอาเลยครับผมยังไงก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมมาถึงตอนนี้แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม say bye ครับผม สวัสดีครับ
Destiny and fate. New days smiling for the past and future. Break those chains, lead the way, fight with me. And when you wake up, your rise, raising up your fist and smashing through some walls. Before the red returns again, we are rebels till the end. Rise up, command your mind to hold on to your power.